สิบสอง ลูกบาศก์ลูกหนึ่งถ้าด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านกว้างลดลงเหลือ สี่ส่วนห้า ของความกว้างเดิม และส่วนสูงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากความสูงเดิม ปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากใหม่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ข้อนี้โจทย์เขาไม่ได้กำหนดด้านมาให้เรากำหนดเองเลยให้เลขคิดง่ายๆ อาจจะให้ของเดิมเป็นด้านละสิบก็ได้ ได้คิดง่ายๆ อ่า สมมุติว่าลูกเดิมเป็นด้านละสิบ เพราะว่าจะกำหนดให้เท่าหรือไม่เท่าก็ได้ เอ้ย อ๋อ โจทย์บอกลูกบาศก์ ลูกบาศก์ก็เท่ากันทุกด้าน สมมุติว่าให้ของเดิมด้านละสิบ ด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบ ก็คือสอง ก็แสดงว่าด้าน ด้านใหม่เนี่ย ด้านหนึ่งเนี่ยเป็น สิบสอง ละ แล้วก็ด้านกว้างลดลงเหลือ สี่ส่วนห้า ของของเดิม ก็แสดงว่าเหลือ แปด ส่วนสูงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เป็น สิบเอ็ด ปริมาตรของเดิมก็ สิบคูณสิบคูณสิบ เป็น หนึ่งพัน อันนี้คือลูกบาศก์ที่สมมุตินะ จะใช้เป็นตัวแปรหมดเลยก็ได้ แต่จะแทนค่าเป็นตัวเลขน่าจะคิดง่ายกว่า ตรงนี้ก็ สิบสองคูณแปดคูณสิบเอ็ด ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าสิบหกนะ เก้าสิบหก หนึ่งพันห้าสิบหก เขาถามว่าปริมาตรเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ห้าสิบหก ลูกบาศก์หน่วยมาเทียบกับของเดิม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น ห้าสิบหก ส่วน หนึ่งพัน คูณ หนึ่งร้อย ก็จะเพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อสามนะ เพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์